สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็พายายเตี้ยออกมา ถูนะครับออกมาเดินเล่นบ้างนะครับ ไม่ค่อยได้ออกเดินนะครับไม่ค่อยได้เล่นอยู่แต่กับที่นะครับยายเตี้ยของเรา ไม่ได้ออกมาถูนานนะครับคันมากเลยนะครับ ถูเอาจนนะครับ นี่นะครับดู คันมากเลยนะครับนี่ไม่ได้ออกมาถูนาน นี่ ให้ออกมาถูต้นไม้นะครับ แกคันนะครับ ไม่ได้ถูนานนะครับ นี่ปล่อยให้ออกมาถูต้นไม้นะครับยายเตี้ย ยายเตี้ยนี่เป็นช้างในครอบครัวอีกเชือกหนึ่งนะครับ ยายเตี้ยนี่เป็นช้างเชือกที่เชือกที่เชือกที่สามนะครับหรือเชือกที่สองเนี่ยนะครับ เชือกที่เชือกแรกพังรุ่งทรัพย์นะครับพังรุ่งทรัพย์นี่เป็นเชือกแรกนะครับซื้อมา ยายเตี้ยเราก็อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ คันมากนะครับไม่ได้ออกมาถูนาน ปล่อยให้ออกมาถูนะครับ ปล่อยให้ถูต้นมงต้นไม้นะครับ ถูจนหนังถลอกหมดแล้วนะครับโอ้โห น่าจะคันน่าดูนะครับ ถูเอาจนนะครับ นี่นะครับ ยายเตี้ยแกคงจะคันนะครับ ไม่ได้ออกมาถูนานนะครับ เพราะว่าเอาไป ผูกอยู่ป่าหญ้าตัวเดียวนะครับยายเตี้ย ผมก็ไม่กล้า เอาออกมาถูนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างจะ ไม่ค่อยถูกกับเพื่อนนะครับยายเตี้ย หรืออีกชื่อหนึ่งก็ยายคูณทรัพย์นะครับ คุณยายแกคันนะครับ คันมากเลยนะครับคุณยาย ถูถูแล้วถู ถูแล้วถู นี่นะครับ คุณยายนะครับคุณยายเตี้ย คุณยายแก่ๆแล้วนะครับ นี่เราก็ มากับองครักษ์นะครับนี่มากับองครักษ์สองตัว นี่
ไล่ขามันหนี
เราก็มากับคุณยายนะครับ คุณยายงา
โอ้ยสวัสดีค่ะนางบองงามกับมาทายเนาะ
นี่ คุณยายเตี้ยนี่เป็นช้างเชือกที่เท่าไหร่ครับ
เชือกที่เท่าไหร่เชือกที่สาม
คุณยายเตี้ยเป็นช้างเชือกที่สามนะครับของคุณยาย เชือกแรกนี่เป็นพังอะไรครับ
พังรุ่งทรัพย์
เชือกแรกนี่เป็นพังรุ่งทรัพย์นะครับ
เชือกที่สองนี่เป็น
ยายดอกคูณ
ดอกคูณแกแกตายแล้วยายดอกคูณตายที่นี่
ยาย ตายที่นี่นะครับ แกเป็นอะไรตายครับท้องอืดใช่ไหมครับ
ท้องอืด ไม่สบาย
ท้องอืดไม่สบายนะครับ
เชือกยายเตี้ยนี่เป็นเชือกที่สามแต่ว่าซื้อมาได้สิบกว่าปีแล้ว
นู่นนะครับ ยายเตี้ยนี่เป็นเชือกที่สามนะครับ นี่ครับผมผมก็เป็นหลานนะครับได้มาเลี้ยงให้นะครับ
ค่ะ
ทำก็ไม่ค่อยเป็นนะครับอยู่ทง ยูทูบ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เออ ถู เขาคันครับวันนี้เอาเขาออกมาถูนะครับเขาคันมาก เออ ถูแล้วถู เล่นดินแล้วนะครับ ไม่ถูแล้วนะครับเล่นดินอย่างเดียวเลย เล่นดินแล้วนะครับไม่ถูเลย ถูแล้วถูถูแล้ว นี่นะครับคุณยายเตี้ย ผมก็จะได้กลับบ้านไปช่วยแม่อีกแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่าย YouTube อีกแล้ว จะได้ปลูกกินหญ้าแถวนี้ก่อนนะครับ ค่อยเอากลับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ